น้ำยา GreenHunter นะครับสูตรน้ำของเรานะครับการใช้งานก็จะเป็นการผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับพี่อย่างนี้เลย อ่าตัวนี้ผมก็จะใส่น้ำยาลงไปก่อนนะครับน้ำยาหนึ่งแก้วเป็นน้ำสะอาดนะครับหนึ่งแก้วอันนี้คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอ่าประมาณนี้ก็คืออันนี้ถังเปล่านะครับอ่าใส่น้ำลงไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยา อ่าเขย่ามิกให้เข้ากันครับสำหรับการประกอบเครื่องในการใช้งานนะฮะ อย่างนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็นแก๊สนะครับตัวให้ความร้อนนะครับผม หมุน แล้วก็ spark แก๊สนะครับรอสักพักให้ตัวปลายขดลวดร้อนนะครับผม เราปั๊มลมเพื่อเป็นแรงดันดันน้ำยาเพื่อให้น้ำยาออกมาโดนความร้อนเพื่อสร้างควันนะครับผม เราปั๊มลมเข้าไปพอให้ตึงมือเดี๋ยวรอสักพักรอให้ปลายขดลวดนี้แดงนะครับพี่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับตัวควันโอเคงั้นเราไปใช้งานจริงกัน